ร้อยหกสิบสี่ ครับ และนี้จะให้เจ้าหน้าที่ได้ขยับโพเดียมนิดหนึ่งครับ
และในวันนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่าน แบบ New Normal นะคะเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็จะมีการจัดโต๊ะเว้นระยะห่าง ท่านเองนะคะก็ต้องคำนึงถึง
Special ceremony is uh, Mister Bunma Sandy. He is ninety-six years old, and then he is the last uh, great master uh, of the Mahout.
อีกสักครู่หนึ่ง
Prosperity, uh, we will be happy and we will be wealthy.
我们今年的活动包括一百四十。
เวลาแล้วก็ ล้างมือนะคะมีเจลล้างมือให้นะคะแล้วก็ในส่วนของการ เว้นระยะห่างตรงนี้ก็สำคัญด้วยเหมือนกันนะคะช้างก็ยังต้องเว้นระยะห่างนะคะ
ครับ ครับ
จิตอาสาของเรานะคะเสื้อสีชมพูนะคะ
เออไปทางไหนก็
ค่ะ
ไม่แพ้เขาหรอก แบบนี้ หายาก ตอนนี้กำลังเสี่ยงทายอยู่
Ladies and gentlemen, staff wearing pink t-shirt are volunteer uh, from
大象的食物，但是不要忘记呃预防新新冠状病毒病的，还有不要呃，还有减少社会接触，请大家多多关照。
วันเจ้าวันเจ้าโอ้ ยนั่งโทษนี่เอ้ย
サポートするボランティアの方々です。えもし観光客の方で何か困ったこと、わからないことがあったら、どうぞお尋ねください。
ในขณะนี้นะคะหมอช้าง
ความสมบูรณ์นะฮะ
อย่างไรนะคะเป็นความสมบูรณ์พูนสุขนะคะ
อืม
หรือว่าจะเจริญรุ่งเรืองในทิศทางใดอะไรแบบนี้นะคะ
ครับตอนนี้
เมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นเรื่องอาหารช้างที่หน้าเวทีนี้ด้วยค่ะ
ครับเดี๋ยวเราสักครู่นะครับเอาช้างช้างเผือกมาที่นี่นะครับช้างงาด้วยนะฮะช้างงาที่ถ่ายรูปอยู่นะครับให้น้องได้ลงก่อนนะครับเดี๋ยวครับเพื่อที่จะมาทางบริเวณตรงนี้ครับเพื่อเป็นการ
นะคะ
เปิดพื้นที่ให้ช้างผมได้ด้วยนะครับ
ตอนนี้พญาช้างเผือกมาแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณผู้นำนำช้างเผือกมานะครับท่านราชการจังหวัดสุรินทร์ครับได้กล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวครับขอเชิญครับ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ นายกเหล่ากาชาดอาหารช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกท่าน ผมขอต้อนรับทุกท่านที่มาร่วมงานต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้าง ในวันนี้ด้วยความยินดียิ่ง งานต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างสุรินทร์ และเกิดความประทับใจในบรรยากาศแห่งความผูกพันและความเอื้ออาทรระหว่างคนกับช้างที่ยิ่งใหญ่แห่งเดียวในโลก และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวสุรินทร์
เป็นที่ชื่นชอบของช้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพันตา
อาหารช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกท่าน ผมขอต้อนรับทุกท่านที่มาร่วมงานต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างในวันนี้ด้วยความยินดียิ่ง งานต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างสุรินทร์
อาหารช้างที่หน้าเวทีนี้ด้วยค่ะ
ครับเดี๋ยวเราสักครู่นะครับเอาช้างช้างเผือกมาที่นี่นะครับ ช้างงาด้วยนะฮะช้างงาที่ถ่ายรูปอยู่นะครับให้น้องได้ลงก่อนนะครับเดี๋ยวครับเพื่อที่จะมาทางบริเวณตรงนี้ครับเพื่อเป็นการ